สวัสดีครับพวกผมช่างโรจน์ ปราจีนครับพอดี เจอปัญหา หน้างานพอดีก็เลยถ่ายเก็บไว้นะครับสำหรับสาย tuner พอดีกำลังจูนรถให้ลูกค้าครับก็ นี่ครับอีกอาการหนึ่งครับสำหรับ รถไม่มีกำลังนะครับแต่เพิ่งคว้านมาครับน้องเพิ่งทำมา51มิลนะครับ ก็เติม95ปกติเพิ่มไฟเพิ่มน้ำมันไปเนี่ยรถต้องติดมือนะครับผมก็จะเอะใจอยู่ถ้าว่า ทำไมมันไม่ติดมือนะครับทำไมรถไม่มีกำลังกำลังจะถอดเช็ควัดกำลังอัดดูว่าน้องกำลัง มันอยู่ในตามเกณฑ์ที่ผม คิดไว้ไหมครับว่าไม่เกินไม่ต่ำกว่า160ไหม กำลังถอดหัวเทียนมันนะครับ เขี้ยวเทียนขาดครับ ถึงบางอ้อเลยครับ รถไม่มีกำลังครับเห็นไหมครับมันรั่วออกตามเขี้ยวหัวเทียนนี่มันขาด ดีนะยังออกได้นะครับไม่งั้นก็น่าจะนานหน่อยยาวเลยนี่ครับกำลังอัดมันรั่วออกตรงเขี้ยวหัวเทียน สำหรับสาย tuner ครับฝากด้วยนะครับก็ อันนี้เป็นอีกเคสหนึ่งนะครับ ที่ tuner ต้องคอยดูเขี้ยวหัวเทียนนะครับมันขาดไหมหรือมันร้าวแล้วนะครับ ก็มีสิทธิ์ที่กำลังจะรั่วนะครับไปเติมไฟกันแล้วทำไมรถไม่ติดมือนะครับก็ ฝากด้วยครับสำหรับคลิปนี้นะครับ